ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อัปเดตอาการบาดเจ็บ 7 แข้งแมนยูก่อนเกมแดงเดือด เปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์นี้ ความคืบหน้าปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะปีศาจแดงก่อนเกมใหญ่ในศึก FA Cup รอบ 8 ทีมสุดท้าย ที่ต้องเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลคืนวันอาทิตย์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังประสบปัญหานักเตะตัวหลักบาดเจ็บหลายรายตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมา โดยหลายคนยังต้องใช้เวลาพักอีกสักระยะหนึ่งขณะที่บางรายยังคงต้องลุ้นว่าจะกลับมาได้ทันเกม FA Cup วันอาทิตย์นี้ที่จะพบกับลิเวอร์พูลหรือไม่ ก่อนหน้านี้อารอน วาน-บิสซาก้าและเมสัน เมาท์มีข่าวว่าจะกลับมาเริ่มซ้อมกับทีมได้อีกครั้ง แต่จะพร้อมกลับมามีชื่อในเกมนี้เลยหรือไม่นั้น ยังคงต้องรอการยืนยันจากเอริค เทน ฮากในวันศุกร์นี้อีกครั้ง โดยปัจจุบันนักเตะที่อยู่ในลิสต์แข้งบาดเจ็บประกอบด้วย 1. แฮร์รี่ แม็กไกวร์หนึ่งในแข้งคนสำคัญฤดูกาลนี้ที่เอริค เทน ฮากคาดว่าน่าจะกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกได้ก่อนเกมกับลิเวอร์พูลจะเริ่มขึ้น 2. ลิสโด มาร์ติเนสกองหลังชาวอาร์เจนตินาที่บาดเจ็บเข่าต้องพักยาวมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้จะไม่พร้อมสำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน 3. ลุค ชอว์เป็นอีกคนที่เทนฮากจะยังไม่เสี่ยงให้รีบกลับมาจากการบาดเจ็บเรื้อรังและคาดว่าจะยังต้องใช้เวลาในการรักษาตัวอีกราว 5-6 สัปดาห์ 4. เมสัน เมาท์ที่บาดเจ็บน่องและหายหน้าหายตาไปนานหลายเดือนก่อนหน้านี้นายใหญ่ชาวฮอลแลนด์เผยว่าอดีตดาวเตะเชลซีจะพร้อมช่วงหลังเบรกทีมชาติปลายเดือนมีนาคมนี้และปัจจุบันอยู่ระหว่างการเคาะสนิมเรียกความฟิตและสภาพร่างกายให้กลับคืนมา 5. ลาสมุดฮอยลุนที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อสำหรับกองหน้าตัวความหวังรายนี้คาดว่าน่าจะกลับมามีส่วนร่วมกับทีมได้ในเกมกับลิเวอร์พูลแต่จะลงเล่นได้เต็มเกมหรือพร้อมจะเป็นตัวจริงทันทีเลยหรือไม่นั้นยังต้องรอเช็คความฟิตอย่างละเอียดอีกครั้ง 6. ไทเรลมาเลเซียเทนฮากยืนยันก่อนหน้านี้ว่าแบ็กซ้ายรายนี้ยังต้องการเวลาในการรักษาตัวอีกนิดแต่ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี 7. อองโตนี่ มาร์กซิยาลที่บาดเจ็บโคนขาหนีบยังต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่กว่าจะกลับมามีส่วนร่วมกับทีมได้ ทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกต่างจับตามองกูบาซีเปากูบาซีปรากำลังวัย 17 ปีของบาร์เซโลนากำลังถูกจับตามองจากสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกหลายทีม เดียเรียวสปอร์ตรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่า 3 สโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกทั้งอาร์เซนอล เชลซี และแมนเต็ด ต่างจับตามองเปากูบาซี่เซนเตอร์ดาวรุ่งวัย 17 ปีของบาร์เซโลนาซึ่งมีค่าฉีกสัญญาเพียง 10 ล้านยูโรเช่นเดียวกับแมนซิตี้ที่พยายามจะเซ็นสัญญากับนักเตะตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว กูบาซี่สร้างชื่อจากการก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้ เขาทำผลงานโดดเด่นในเกมล่าสุดที่ชนะนาโปลี 3-1 บนเวทีแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมนัด 2 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยเฉพาะการรับมือวิกเตอร์โอซิเมนหัวหอกไนจีเรียนของทีมเยือน จากเมืองเนเปิลจนคลายพิษสงไม่ออก พร้อมคว้าแมนออฟเดอะแมตช์เป็นรางวัลตอบแทนผลงาน ปัจจุบันกูบาซี่ยังอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงปี 2026 แต่มีค่าฉีกสัญญาเพียง 10 ล้านยูโร ซึ่งถือเป็นราคาที่ถูกมากสำหรับสโมสรอังกฤษ โดยปราการหลังวัย 17 ปีตกเป็นเป้าสนใจของอาร์เซนอล เชลซี และแมนยูไนเต็ด รวมถึงทีมเรือใบด้วยเช่นกัน แต่กูบาซี่มีความปรารถนาที่ค้าแข้งกับสโมสรวัยเด็กของเขาต่อไป ขณะเดียวกันบาร์เซโลนามีความกระตือรือร้นที่จะทำข้อตกลงระยะยาวกับนักเตะเพื่อเพิ่มค่าจ้างและขยับค่าฉีกสัญญาให้สูงกว่าเดิมกันถ้าสโมสรจากอังกฤษ อย่างไรก็ดีตามกฎของลาลิก้าพวกเขาไม่สามารถทำข้อตกลงกับนักเตะอายุต่ำกว่า 18 ปีด้วยสัญญาไม่เกิน 3 ปี หากบาร์เซโลนาต้องการทำข้อตกลงยาวนานกว่านั้นสโมสรจะต้องรอให้กูบาซี่อายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 22 มกราคม 2025 แมนยูว่าไง ดอร์ทมุนด์หวังเก็บซานโชไว้ใช้งานต่อฤดูกาลหน้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรจากบุนเดสลีกาหวังเก็บเจดอน ซานโชปีสัญญายืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วแข้งทีมชาติอังกฤษวัย 23 ปี ไม่มีชื่ออยู่ในทีมนัดที่แมนยูไนเต็ดบุกพ่ายอาร์เซนอล 3-1 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเอริค เทน ฮากให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังเกมดังกล่าวถึงสาเหตุที่ไร้ชื่อซานโชว่านักเตะทำผลงานไม่ดีระหว่างการฝึกซ้อม หลังจากนั้นไม่นานซานโชก็ออกมาสวนกลับนายใหญ่ปีศาจแดงผ่านโซเชียลมีเดียว่าโปรดอย่าเชื่อทุกสิ่งที่คุณอ่าน และระบุเพิ่มเติมอีกว่าตนนั้นเป็นแพะรับบาปมานานแล้ว ซึ่งมันไม่ยุติธรรมเลย ก่อนที่ในอีกไม่กี่วันถัดมาเจ้าตัวจะลบทวีตเจ้าปัญหาที่ตอบโต้เทนฮากออกไป ต่อมายูไนเต็ดออกมาแถลงยืนยันว่าซานโชจะเข้าโปรแกรมฝึกซ้อมส่วนตัว ซึ่งหมายความว่าเขาจะถูกแยกซ้อมเดี่ยวโดยที่ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการฝึกซ้อมของทีมชุดใหญ่ หลายสำนักข่าวในอังกฤษอ้างว่าซานโชไม่มีความตั้งใจที่จะขอโทษเทนฮากแต่อย่างใด นั่นจึงทำให้ทางต้นสังกัดต้องหาทางออก ในเดือนมกราคม 2024 ยูไนเต็ดส่งซานโชกลับดอร์ทมุนด์ภายใต้สัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่งไม่มีออปชั่นซื้อขาด ล่าสุดไซมอนสโตนเยียวข่าว BBC รายงานว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หวังยืมเจดอนซานโชไว้ใช้งานต่ออีกในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 เขาคว้าแมนออฟเดอะแมตช์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 ที่ดอร์ทมุนด์เปิดรังอัด PSV 2-0 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา หลังจัดไป1ตุงและมีส่วนช่วยให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย เขาลงเล่นให้กับเสือเหลืองไปแล้ว 10 นัดทุกรายการทำไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ แมนยูซื้อโคตรแพงแถมไม่คุ้ม ขอขอบคุณบทความจากบอบู ณ จุดนี้อันโตนี่ไม่ใช่ลูกรักของเอริค เทน ฮากแล้วนะครับ นับตั้งแต่ขึ้นปี 2024 เป็นต้นมา ปีกขวาชาวบราซิเลียนไม่เคยถูกส่งลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกอีกเลย แม้จะไม่มีปัญหาบาดเจ็บก็ตาม นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกในเมื่อฟอร์มห่วยแตกแบบสุดๆ ยังยิงประตูหรือทำแอสซิสต์ในเกมลีกไม่ได้เลย ทั้งที่ลงเล่นไปถึง 22 นัด ลงตัวจริงและสำรองอย่างละ 11 นัดเท่ากันในฤดูกาลนี้ ประตูสุดท้ายที่ยิงได้ในพรีเมียร์ลีกต้องย้อนไปโน่นเกือบ 1 ปีเต็มๆ ซึ่งเกิดขึ้นในเกมบุกเชือดนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 โดยเกมนั้นเดอะหมุนทั้งยิงทั้งจ่าย ส่วนเกมเดียวในฤดูกาลนี้ที่อันโตนี่ทำผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน คือการยิง 1 แอสซิสต์ 1 ช่วยทีมบุกไปชนะโคตรทีมระดับลีกทูอย่างนิวพอร์ตเคาน์ตี้ 4-2 ใน FA คัพรอบ 4 นอกจากเกมนั้นอันโตนี่โชว์ฟอร์มย่ำแย่แทบทุกนัด ไม่ว่าจะลงเล่นกับใครรายการไหนก็ตาม ถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 2 ฤดูกาลเต็มๆแล้วที่เจ้าตัวย้ายจากอาแจ็คมาด้วยค่าตัว 82 ล้านปอนด์ มาเล่นบนสมรภูมิแข้งพรีเมียร์ลีก นั่นคือราคานักเตะที่แพงเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรองจากปอป็อกบาแค่คนเดียว แต่จนป่านนี้ก็ยังไร้วี่แววว่าเมื่อไหร่จะเล่นได้คุ้มเม็ดเงินที่สโมสรยอมวอดวายไปเสียที ทั้งที่นี่คือนักเตะที่เอริค เทน ฮากตั้งใจเลือกจิ้มเองเลยทีเดียว แม้จะโดนโกงค่าตัวโคตรเวอร์วัง แต่กุนซือชาวดัตช์ก็ยังเรียกร้องให้สโมสรกระชากตัวมาให้ได้ก่อนปิดตลาดซัมเมอร์ 2022 หลังจากพาทีมแพ้รวดในพรีเมียร์ลีก 2 นัดแรกของฤดูกาลที่แล้ว ยิ่งถ้าไปเทียบกับโคพาเมอร์ที่ย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปซบเชลซีด้วยค่าตัวรวม add-on 42.5 ล้านปอนด์ซึ่งถูกกว่าอันโตนี่ตั้งครึ่งหนึ่ง จะยิ่งละเหี่ยใจไปใหญ่ แม้ผลงานของเชลซีย่ำแย่กว่าแมนเต็ดแต่ฟอร์มส่วนตัวของน้องโคที่ยิงไป 11 ประตูและ 8 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกถือว่านั่นแหละที่เรียกว่าซื้อแล้วคุ้ม ยังไม่ต้องไปเทียบกับผลงานของผู้เล่นตำแหน่งหน้าขวาของทีมลุ้นแชมป์อย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์ บูคาโยซาก้าหรือฟิลโฟเดน เพราะบอกเลยว่ามันคนละคลาสกันเห็นๆย้อนไปในช่วงที่อันโตนี่ย้ายสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดใหม่ๆ ถือว่าเจ้าตัวเปิดตัวได้อย่างไฉไลเมื่อมีชื่อทำประตูในพรีเมียร์ลีกทั้ง 3 นัดแรก โดยประเดิมสนามอย่างสวยหรูในเกมเปิดบ้านชนะอาร์เซนอล 3-1 นั่นถือเป็นฟอร์มเปิดตัวที่ไฉไลเป็นบ้ากว่าที่หลายคนคิด แต่ที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าคือหลังจากนั้นมา เราไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นจากพี่เขาอีกเลย อาจจะโผล่มายิงประตูได้หลังจากนั้นบ้าง แต่ผลงานโดยรวมชัดเจนว่าพ่อมึงตุย ทว่าเอริค เทน ฮากยังไว้ใจให้เขาเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งหน้าขวาตลอดทั้งซีซั่นที่แล้ว เข้าใจว่าคดีความที่โดนอดีตแฟนสาวกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกาย คงส่งผลต่อความเครียดมากพอสมควร จนป่านนี้คดีก็ยังไม่ได้ข้อสรุปทำให้ยิ่งเล่นยิ่งโชว์ฟอร์มไม่ออก ความอดทนของเจ้านายคนสนิทมันก็หมดเหมือนกัน ขนาดเกมเปิดบ้านเจอฟูแล่มซึ่งตรงกับวันเกิดอายุครบ 24 ปีของอันโตนี่ คนเป็นผู้จัดการทีมยังเลือกส่งดาวรุ่งที่ไม่เคยลงตัวจริงมาก่อน อย่างโอมารีฟอร์สันลงสนามก่อน โดยปีค่าตัว 82 ล้านปอนด์ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองคนสุดท้ายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ หลังจบเกมที่เสียน้องหมาเพราะพ่ายคาบ้านให้เจ้าสัวน้อย เทนฮากยืนยันว่าอันโตนี่ไม่ได้มีปัญหาบาดเจ็บหรือฟิตไม่พร้อมแต่อย่างใด โดยยืนยันว่าเป็นเพราะระดับการเล่นในช่วงหลังมันแย่กว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างชัดเจนจริงๆนะ ต่อให้เคยเป็นลูกรัก แต่ถ้าส่งลงเล่นแล้วตัวเองยิ่งมีโอกาสโดนไล่ออก เพราะคว้าผลการแข่งขันไว้ไม่ได้ เทนฮากก็ต้องยอมหมางเมินเหมือนกัน เอริค เทนฮากยืนยันว่าคดีความที่อันโตนี่ถูกกล่าวหาตอนช่วงต้นฤดูกาลคือต้นตอทั้งหมดของฟอร์มการเล่นที่แย่ลง โดยส่งผลต่อสภาพจิตใจ และทำให้ความมั่นใจในการเล่นหายไปด้วย เทนฮากเคยพูดถึงลูกทีมรายนี้ในการให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ว่า หนึ่งใน skill ที่ยิ่งใหญ่ของอันโตนี่นั่นคือเขาเป็นคนกล้าเล่นมาก ดังนั้นเขาต้องหาทางนำสิ่งนั้นกลับมา และมันขึ้นอยู่กับเขา ค่าตัวสูงถึง 82 ล้านปอนด์แถมค่าจ้างแพงถึงสัปดาห์ละ 200,000 ปอนด์ โดยที่ฟอร์มก่อนจะมีคดีทำร้ายร่างกายก็ใช่ว่าจะเปรี้ยงปร้างนัก มันบ่งบอกว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่ล้มเหลวสุดๆในยุคของเอริค เทนฮาก โดยฟอร์มย่ำแย่ต่อเนื่องคาดว่าถ้าขายในราคาสูงตอนนี้คงไม่มีใครสนใจ แต่ถ้าหากมีโอกาสปล่อยทิ้งเพื่อตัดภาระค่าเหนื่อยมหาศาลออกไปได้ อาจทำให้สโมสรกัดฟันยอมขาดทุนย่อยยับก็ได้ ขนาดอาร์เซนอลยังยอมยกเลิกสัญญากับปีกค่าตัว 72 ล้านปอนด์อย่างนิโคล่าเปเป้เลยนะครับ เมื่อพิจารณาแล้วว่ามันฝืนไม่ไหวจริงๆ แล้วยิ่งถ้าหากจบฤดูกาลนี้เทนฮากถูกเบื้องบนตะเพิดให้พ้นตำแหน่งผู้จัดการทีม คาดว่าอนาคตของอันโตนี่กับแมนเต็ดก็น่าจะจบลงไปด้วยแน่นอน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ